De er veldig gode. De kan
เอาอันนี้
skyte deg.
ไปเพื่อนนั่นต้นน่ะ
Tasu.
ตีกง
Tasu. Tasu.
สาธุ
Tasu. Tabu.
มาเที่ยววัดนะคะ เที่ยววัดอุบลมณีนะคะ มาทำบุญที่วัดก็มาจะแวะดูต้นไม้ดอกไม้ ช่วงนี้ดอกแอปเปิลกำลังขึ้นนะคะ เต็มเลย โอ้เด็กน้อย เอาอาหารไปให้ ฝรั่งนะคะตอนนี้เรามีอาหารเยอะเลยจากที่วัดนะคะ ก็มีเหลือแล้วก็เอาไปแบ่งให้ฝรั่งตรงนู้นนะคะหนุ่มน้อยเอาอาหารไปให้ฝรั่งนะคะกำลังมาละ Du kan gi mat till det.
Ja. Vi satt där på bänken och sa det inte man sa
Du drinker då så bara löpa.
Ja.
<laughs> ตอนนี้เราก็
Jeg med deg!
เรียบร้อยแล้วนะคะทำบุญรับประทาน
Jeg gidder med deg!
อาหารเรียบร้อยเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะคะนี่อันนี้คือหน้าวัด
Jeg gidder med deg!
นะคะบรรยากาศหน้าวัด
Jeg gidder med deg!
อุบลมณีนะคะ
Jeg gidder med deg!
ยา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 พอนกเลย บรรยากาศวัดหน้าวัดนะคะ สวยมากโอ้ดอกไม้เอเจอร์ลักพร้อมสวยอยู่นะ ดอกไม้สวยๆอย่าไปเก็บนะครับ
Martin, ikke stå oppå den.
ไป บรรยากาศ
Jeg synes det var fint.
เราออกจากวัดนะคะ เดินทางไปสวนพี่หนุ่มนะคะ ก็จะเป็นสวนเชอร์รี่แอปเปิลสวนลูกพลัมนะคะ แล้วก็กำลังจะไปเอาต้นเชอร์รี่ไปปลูกกันค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วมาชมสวนกันค่ะ
Jeg bare går, dere. Bare gå.
อาบาโกแล้วก็คาสปริงอะไร อ๋อตรงนี้เหรอ นี่เหรอขายของที่ขาย แต่ว่ามันยังไม่มาเนาะ ยังไม่มา อันนี้จุดขายของนะคะ ขบวนมอไซค์ขบวนมอไซค์ ขบวนมอไซค์เพียบเลย
Hallo, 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 hallo,
เอาแต่ซันอยู่บาร์เก้นว่างั้น
hallo, hallo.
เออซันพอลงไปกับน้าสมใจเนาะ
อ๋อ โอ้มอไซค์
นี่ถ้ามี
Finner ikke epler!
รถเครื่องไม่ไปหรอกไปไหนก็ไม่ไป
เอ้ย det bara broms
Plukke med epler, da!
บอกอากาศมันดีแค่ถึงวันพรุ่งนี้
det är bara blomster.
เอง
Ja, men hvorfor er vi her, da?
เติมไม่ดี
Jag ser blomster.
2-3 วันก็เลยต้องรีบฉีดยาไง
Äppleblomster.
Og det make no sense!
ก็
<laughs> Äpplen må vänta.
กับข้าว
เราเตรียมเอาต้นไม้ขึ้นรถแล้วนะคะ
จะรอดไหมเนี่ย
กวนโซปะก็นั่นกวนโซปะผสมน้ำมันพืชไม่ใช่ซาลู
เอาเวรกรรมเลย
เขาเกือบไม่สั่งมาเพราะว่าคนเลิกปลูกกันแล้ว คนส่วนมากเขาไม่ปลูกเชอรี่กันแล้วชาวสวนได้ปลูกแต่แอปเปิ้ล
เพราะ
เพราะเชอรี่มันนะ
มันดูยากปะคะ
ดูแลยากนะ
ดูแลยาก
อืม
ถ้าใครไม่มีอุโมงค์ก็คือว่า
อด
ใช่
นี่ละอันนี้เรามาเอาต้นเชอรี่นี่นะคะ
ต้นเชอรี่
มาเอาต้นเชอรี่นะคะแช่น้ำไว้หลายวันแล้วเดี๋ยว เราไปปลูกนะคะ
แช่น้ำไว้หลายวันแล้วถึงเวลาปลูกแล้วดูเนี่ยปลูกแล้วเขากำลังสวยเลย
โอ้
โอ
ย้
อันนี้
แต่ต้นมันแข็งแรงดีเนาะ
โอ้ต้นแข็งแรงดี
โอ้
ต้นใหญ่มาก
มาก
ยิ่งคุณได้ไปปีหน้าแอปเปิลอ่ะ
ใช่ปู
ใครที่คุณได้ไป
โอ้
ไอ้รุ่นที่พี่หนุ่มได้มานี่มันยัง
ก็ถึงว่าอยู่ว่ามันแข็งแรงแบบ
ต้นเท่า
ต้นขนาดนั้นอ่ะ
ต้นเล็กกว่าไอ้นี่อีกนะ
อ่าฮะ
ปู่บอกว่าต้นใหญ่มากเลยเธอ
นี่เรา
ใหญ่มาก
สั่งเธอสั่งอีกนะว่าสันปู่ก็เอ้าปู่ก็
มาหาเจ้าของสวนเลยนะคะ
โอ้ไม่มันปีนี้แบบว่า
เจ้าของสวนดูแลให้เรา
คงจะได้ยากแล้วล่ะเพราะว่าชาวสวนปีนี้มีแต่คนปลูกแอปเปิลกันเยอะไอ้นะเขาที่ขับรถมาเห็นปะเขาปลูกกันใหม่เพียบเลยเขาโค่น ต้นเก่าๆ
แต่ว่าอ๋อดีมาก
เนี่ยถ้าคุณทำได้จะดีมาก
นี่แถวหนึ่งนี่สามแถวสามสี่แถวเนี่ยช่วง
เรา ตรงนี้พี่หนุ่มปลูกได้184ต้น3แถว
แรกๆนะ 184ต้น
แถวละ60กว่าต้น
เห็นไหมสัก2 ปีละ200ต้น โมนไว้เลยปีละ200ต้น
ใครจะปลูก
ถาม
ทางวันนี้เขามีที่เยอะ ทางนี้ไม่มีที่
เดี๋ยวด็อกเตอร์มจิโกเห็นลูกกันอยู่แล้ว
ใช่
เห็นอยากเห็นอยากเห็น
ใช่ปะ
ที่เด็ดออกเหรอ
พี่ต้องเด็ดทิ้งหมด
ปีแรกออก
ปีแรกนี่ดอกจะต้องเด็ดทิ้งหมดเพราะว่าเราจะให้ต้นมัน้แข็งแรงอะ
โอ
อ่าฮะ
แต่ต้นที่คุณได้ไปมันแข็งแรงมากมันอาจจะ
อ๋อ
พี่หนุ่มอันนี้ปีแรกต้องเด็ดดอกทิ้ง
ก็เราโชคดี อันนี้เด็ดดอกทิ้งหมดเลยปีแรก
เนี่ยก็เด็ดคือว่าเด็ดดอกทิ้งไม่ให้เหลือง
เด็ดเด็ดดอกทิ้งมาเด็ดดอกทิ้ง
ก็ ให้ต้นแข็งแรงอันนี้คือเด็ดดอกทิ้งหมดเลยนะคะยอเนสยอเนส ยอปะ
ทำไมยกมาดอกเอ้
สาธิตกันเด็ดดอกออกหมดเลย
ปีแรกเราจะไม่เอาลูกเราจะเอา ให้ต้นแข็งแรงให้ต้นเขาแข็งแรง
แต่เราไม่ควรจะเด็ด อย่างนี้ออกใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ก็เด็ดเอาแต่ดอกมัน
เราควรจะแต่ดอกทนุถนอมไอ
อืม้
ช่อมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพื่อที่ว่ามันได้หาอาหารต่อ
Fire bab.
นั่นแหละ
Då kan dere ta av den.
Hvorfor det?
แต่
Hvorfor det?
Des
Fordi det skal spare så det lager tre stakkar. Så det må ikke ha frukt.
Hva Det hvite?
Ja.
Alla blomster, det ska vara
Ikke holde
Den?
sånn.
väck.
Ja, ta bare av sånn.
Må knipse det, ta sånn, knipse det vekk.
Ta den. Oi.
Ja, må ikke dra, må knipse sånn.
Nei.
Sånn.
Ta den.
Sånn.
Ding.
ฝึกงานนะคะ
Den?
ตอนนี้ฝึกงานสวน
Sånn.
Vil du
แอปเปิ้ล
den?
Mhm.
Bare knipse det vekk.
Den?
Så der.
Ja, alla blomster må vekk.
Ta bare én på en.
Det vet
Ein om gangen.
Sånn.
äppelträd ska bli starka.
Sånn.
Ok.
Ja.
Förväntad.
Flott. Flinke.
กี่ปีคะนี่เก็บปล่อยได้ ปล่อยลูกได้กี่ปี
ปีหน้าถึงจะ
อ๋ ปีหน้าก็ปล่อยเลย
ปีหน้าจะปล่อยลูกเพราะว่าถ้าเราเอาลูกไว้ปีนี้ต้น เขาจะไม่โต
Nu tar vi alle.
อันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้พันธุ์ดูเซตตาพันธุ์เนื้อสีแดง
อ๋อเหมือนเราเหมือนที่เราได้ไปน่ะ
แต่ต้นคนละไซส์กันเลย
Glemte du den?
บอกตอนแรกบอกเอาต้นเดียวพอไปเห็นเอาสองต้น เอาสามต้นได้ไหมได้ไปสามต้น
Ta den ner också.
อย่าไม่ทานได้ไซส์น่ะมัสเสียน
ไปลงมา
ไว้ค่อยทำที่หลัง อันนี้แค่บอกเฉยๆว่าสำหรับพวกคุณนี่พวกคุณอยากเห็นลูกกันอยู่แล้วใช่ปะ
อยากเห็นอยากเห็นนี่ชมสวนนะคะ พื้นที่เยอะมากเลยนะคะ ทั้งแอปเปิลทั้งเชอร์รี่ ทั้งลูกพลัมนะคะ
ลูกสาวพี่
เยอะมาก
คนไหน
คนที่ตัดผมสั้น
สีแดงเราต้องเอาอย่างละพันไป
ต้นเอาอย่างละต้น
ตรงอย่าง
อันนี้ห้าต้น อันนี้ห้าต้น อันนี้หวาน
โอเค
หวานเนี่ยมันมีชื่ออยู่ห้าต้นหวานห่อสีขาวทำบลาห่อสีแดง
โอเค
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 มันก็เลยจะต้นอ่อนไอ้ต้นนี้เขาแบบว่า
ท่านในกองควรเอาเยอะพี่
ของ
คนไหนเอาเยอะเหรอ
ท่านไหนควรเอาเยอะธรรมราช
คามาล่านี่พี่หนุ่มก็ชอบนะ
โอ้จัดการ
ดีมาก
โอ้โหไป
ไอ้ ผืนนี้เก็บไว้ดีๆนะอย่าทิ้งนะ
<laughs> ใช่ใช่ไหม
ชอบ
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 ไปได้ขึ้น
อาจจะบอกว่า
ล้างรถ
ใครไว้ข้างบนก็มาถึงแค่ห้าต้นแล้วลูกบอกว่ามันปอกมากที่ปอกมันไม่ได้หรอกเอาวะปอกก็เอาอย่างอื่นวะ
ไม่เอา
ขึ้นหลังคาเลยนะคะ ขึ้นหลังคา สวนแอปเปิลนะคะสวนแอปเปิลพี่หนุ่มสวยมาก ตอนนี้แล้วก็เฮาเบิ่งต้นไม้เฮามันรู้สึกรวมๆจังใดเป็นจังใดมัดได้บ่ อันนี้เราจะถึงบ้านกันไหมเห็นดอกไม้สวยๆเราก็จอดนะคะ Hvor skal vi hjem da?
Så må jeg finne lava. Jeg bare placer alle lavaen inni en lager. Jeg klar.